ครับสวัสดีครับ ผมคุณครูพัฒนพงศ์คำวงศ์นะครับ วันนี้จะพานักเรียนนักศึกษามาทำการต่อมอเตอร์ Start Stop Motor ในรายวิชาเครื่องกลไฟฟ้าหนึ่งนะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวจะให้พวกเรามาดูรายการอุปกรณ์ที่ครูจะพาต่อในวันนี้นะครับ การ Start Stop Motor โดยตรงนะครับ หรือ Direction Online Starter นะครับ มันก็จะมีอยู่สองส่วน อันนี้เป็นส่วนของวงจรกำลังนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นส่วนของวงจร control นะครับ เราจะมาดูส่วนของวงจร control ก่อนนะครับ เริ่มตั้งแต่ลายหนึ่งนะครับ การต่อเนี่ยเราจะเลือกลายใดลายหนึ่งก็ได้ แต่ลักษณะนี้เราจะเลือกลายหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการไม่งง ต่อไป เอฟ สอง คืออะไร เอฟ สอง ก็คือ Control Fuse นะครับ เอฟ สาม คืออะไร เอฟ สาม คือ Overload Relay นี่คือสัญลักษณ์ สภาวะตัวนี้เป็นสภาวะปิดนะครับ ต่อมาลงมาที่ เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง คืออะไร เอส หนึ่ง ก็คือ Push Button Switch สภาวะปกติ off นะครับ หรือปกติปิด นั่นเอง ต่อไปมาที่ เอส สอง เอส สอง ก็ Push Button Switch เช่นเดียวกันนะครับ แต่สภาวะมันจะอยู่ที่ on ก็คือสภาวะปกติเปิดนั่นเอง ต่อมาอุปกรณ์ต่อไป เค หนึ่ง เค หนึ่ง ตัวนี้ก็คือ main contactor นะครับต่อไปไหน ต่อไปที่ neutral เป็นจุดสุดท้ายนะครับ อันนี้คือเส้นที่หนึ่งนะครับ ต่อมาเส้นที่สอง เส้นที่สองก็คือออกจาก เอส หนึ่ง นะครับ ก็จะมาที่ auxiliary contact เค หนึ่ง นั่นเอง ก็คือ contact ช่วยนั่นเองนะครับ ในสภาวะปกติเปิด แล้วก็วนกลับไปที่ เอส สอง นะครับ หรือจุด เอ หนึ่ง ก็ได้นะครับ ส่วนนี้จะมี เอ หนึ่ง กับ เอ สอง ต่อมาไปไหนต่อ ต่อมาก็มาที่ เอช หนึ่ง นะครับ แล้วก็ลง neutral เอช หนึ่ง ก็คือ Pilot Lamp Green นะครับ สภาวะการสตาร์ทเนี่ย ถ้ามอเตอร์ทำงานนะครับ มันจะอยู่สถานะก็คือสีเขียวนะครับ ต่อมาเส้นที่สามออกจาก เอฟ สอง นะครับ ก็มาที่ Overload เช่นเดียวกันนะครับอ๋อที่ Overload สภาวะปกติเปิด แล้วก็มาที่ เอช สอง เอช สอง ก็คือ Pilot Lamp Yellow Yellow ก็หมายความว่าเวลาเกิดการมีปัญหานะครับ ถ้า Overload ทำงานก็จะแสดงสถานะไฟสีเหลืองจะโชว์นั่นเองนะครับต่อไปเรามาดูวงจรกำลังหรือ power นั่นเองนะครับ ส่วนวงจรกำลังก็จะมีลายหนึ่งลายสองลายสามนะครับ ต่อตรงอย่างเดียวนะครับ เอฟ หนึ่ง คืออะไร เอฟ หนึ่ง ก็คือ main fuse จะมีอยู่สามตัวหนึ่ง สอง สามนะครับ ต่อมามา เค หนึ่ง เค หนึ่ง ตัวนี้ก็คือ main contact นะครับ อันนี้เป็น main contact นะ ต่อมาลงมาที่ เอฟ สาม เอฟ สาม ตัวนี้ก็เป็น overload relay นะครับ จุดสุดท้ายก็เป็นมอเตอร์สามเฟสนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับอ่าเดี๋ยวดูมามาทางนี้ control ก่อนนะครับ ออกจาก เอฟ สอง นะครับกับ เอฟ สอง ไปที่ เอฟ สาม overload relay นะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นสภาวะปกติปิดนะครับ ออกจาก เอฟ สาม ปกติปิด มาที่ เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง ขอเป็นสีเขียวเลยกันครับ อ่าอ่าเดี๋ยวเอาเป็นสีนี้ก็ได้สีแดง ต่อไปออกจาก เอส หนึ่ง ไป เอส สอง สภาวะปกติเปิดนะครับ เอส สอง สภาวะปกติเปิด เอาตัวนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับ เอาเลยครับไล่เลย เอส สอง ปกติเปิดไปที่ อ่า contact เค หนึ่ง นะ ที่เห็นบอกนะครับมีจะมี เอ หนึ่ง เอ สอง ออกจาก เอ สอง ไปที่ neutral อ่า เอ สอง ที่ neutral นะครับ neutral จุดนี้ อันนี้คือเส้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเส้นที่สองมันจะออกจาก เอส หนึ่ง เมื่อกี้ ที่อธิบายวงจรเมื่อกี้ออกจาก เอส หนึ่ง ออกจาก เอส หนึ่ง ไปที่ auxiliary contact อ่าชุดนี้จะเป็นชุด auxiliary contact นะครับ มีหนึ่ง สาม สอง สาม สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ก็หมายความว่ามันจะมีชุด auxiliary contact อยู่สองชุดนะครับอ่าเลือกชุดไหนก็ได้นะครับ ปกติเปิด ออกจากชุดปกติเปิด แล้วก็มาวนเข้าที่ เอ หนึ่ง ก็ได้ หรือ เอส สอง ล่างก็ได้นะครับอ่าอันนี้เราเลือกที่ เอ หนึ่ง อ่าอันนี้เส้นที่สองเสร็จแล้ว ต่อไปเส้นที่สามนะครับอ่าออกจาก เอส สอง เอฟ สอง เหมือนเดิม นะครับ ไปที่ อ่า overload อ่า overload นะครับ อ่าเราจะมาสังเกต overload นิดนึงนะครับ overload เนี่ยมันจะมี เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะครับ ถ้าเราจำสัญลักษณ์ไม่ได้เราก็นับตามตัวเลขก็ได้ อ่า มาที่ Pilot Lamp ครับ แรมสีส้ม อันนี้จะเป็น เอช หนึ่ง เอช สอง นะครับ แต่สีไม่ต้องไปซีเรียสมัน นะครับ อ่า แสดงว่าเราลืม เอช หนึ่ง นะเอาเอา เอช หนึ่ง ให้ก่อน อ่า ที่ neutral จุดนี้ก็ได้ครับ เราลืม เอช หนึ่ง เมื่อกี้ เอาใหม่ เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง ออกจากอะไร เค หนึ่ง เออ ออกจาก auxiliary contact เค หนึ่ง ส่วน neutral กินด้วยกันก็ได้ครับ โอเค อันนี้จะเห็นได้ว่าเราเสร็จแล้วนะครับ วงจร control เดี๋ยวเราจะมา test ดูนะครับ control ว่ามันทำงานไหมทำงานหรือเปล่านะครับ กด เอส สอง อ่าทั้งทำงานเนี่ย เอช หนึ่ง สว่างนะครับ stop อ่าโอเค stop ต่อไปเราจะมาต่อวงจรกำลังให้ดูนะครับ กำลังนะครับจะมาที่ลายหนึ่งลายสองลายสามเอาเลยครับลายหนึ่ง อันนี้ออกจาก overload ออกออกออกจาก control field แล้วนะครับ control field อ่าลายสอง ลายสาม นะครับมาที่ main contact ออกจาก main contact ปุ๊บก็มาที่ overload นะครับ อ่าก็ไล่ตามตัวเลยลายหนึ่งลายสองลายสามนะครับอันนี้เป็นชุด main ของ overload ครับ ไล่ไปเลย ระวังเวลาจัดสายให้มัน สวยๆหน่อยนิดนึงนะครับให้มันตามเนี้ย อ่า แล้วก็เราจะมาดูมอเตอร์นะครับดูมอเตอร์ มอเตอร์ตัวนี้จะเป็นเอ่อ three phase motor นะครับ เราจะทำการ jump motor ก่อน ก็เป็น ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ jump motor ให้ก่อน ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ อ่า jump motor ให้ก่อน นะครับ อ่าโอเค ต่อไปแล้วก็มาที่ overload relay เหมือนเดิมนะครับออกจาก overload จะมาที่ลายหนึ่ง มาที่ โอเค ลายหนึ่ง มาที่ ยู สอง เอาต่อไป อันนี้ลายหนึ่งนะครับ ยู สอง ต่อไป ลายสอง มาที่ ดับเบิลยู สอง นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายลายสามก็มาที่ อันนี้ลายไหน
ลายสอง
อ่าลายสองโอเคมาที่ U อันนี้ไม่มีผลอะไรหรอกครับก็แค่สับให้มันเนี่ยเฉยๆโอเคนะครับต่อไปเราจะทำการ test นะครับว่า start stop motor เนี่ยใช้งานได้ไหมนะครับ อ่า start กด เอส สอง start นะครับ เอส สอง start กด เอส หนึ่ง stop นะครับอันนี้ก็เป็นวงจรแบบง่ายๆนะครับในการ start stop motor ครับในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนสายที่ตั้งใจฟังนะครับขอบคุณครับ